ที่นี่คือที่อยู่ของเขา ซึ่งเขาจะมีอนุสาวรีย์บรรพบุรุษเขาตัวเฮียนะครับผม นี่ก็มีอนุสาวรีย์ของเขานะครับผม ที่สวนลุมนะ ซึ่งก็ดูได้อย่างอิสระเลยนะ ตัวโคตรใหญ่เลยอะ แต่บ้านเอาไปคั่วแกงแล้วนะเนี่ย อยู่ที่นี่อย่าออกไปไหนนะ ถ้าต่างจังหวัดก็คั่วแกงนะ แกงเลนนะมึง โอ้ย อุ้ยปลาก็มีนะปลาตัวใหญ่เนี่ย ไง ไง ซึ่งมีเยอะมากเลยนะ อ๋อนี่คือเจ้าของพื้นที่นะ ที่ก็มีเยอะแต่นี้ คอมมานโดนะครับผม แหมมางานกาชาดด้วยลูก จะไปไหนเนาะโอ้ยน่ากลัวแท้ มีสองครับไม่ได้ตัวเดียวครับสองครับผม ไม่ธรรมดาครับผม ใครมาสวนลุมไม่เจอน้องแปลว่ามาไม่ถึงอย่างนั้นเหรอ ก็คงจะใช่เนาะ มาเป็นคู่ผัวเมียเลยเขาจะทำอะไรเนาะ เดี๋ยวแล้วนู่นสามครับผม ไม่ใช่สองครับสามครับผม ว้า สามครับ เอาสิ นู่นสี่มีอีก ฝั่งนู้นก็มีอีกตัวหนึ่งนนฝั่งนู้นก็มีอีกเดินดุ้มๆอยู่ โอ้โห เยอะจริงๆครับผม เนี่ย พอคนเข้าใกล้นอนราบเลยฮะ แต่ไล่เนี่ยคนวิ่งกระเจิงแน่ เอาเด็กน้อย ระวังมันไล่ตะครุบนะเออนั่น อันตรายมันเชื้อโรคตรงนั้นแหละ น่ากลัว มันได้ตะครุบนะ รู้มันนอนแบนราบเลยอ่ะ มันแกล้งตายหรือเปล่าเนี่ยนอนแบนราบเลยดิ เห็นปะ เห็นปะมันนอนแบนราบเลยอ่ะ อ้าว ดูสิ มันนอนแบนราบจริงๆด้วย อันตรายนะ มันมาแล้วมาแล้ว ปักพวกมาแล้ว ปักพวกมาแล้ว ล้อมเด็กแล้วครับผมล้อมเด็กแล้วครับผม ล้อมแล้วไป